สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ใน Map Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว unit ตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Titan Camera Man Toxic นั่นเอง หรือแบบแขนกรดนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวางคิวบิดกันเลยนะครับทุกคนนะ เราก็ต้องกลับด้านคิวบิดก่อน โอเค แล้วก็วางเลยนะฮะ เอาล่ะนะครับ ตอนนี้วางแล้วนะฮะทุกคน โอเค โอเคถึง โอเค แล้วก็เดี๋ยววางตัวโล่เลยดีกว่านะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราวางไปเลย อ่า วางแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้เราวางโล่แล้วนะฮะ โอเค โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบป้องกัน stun ได้นะฮะ คิวบิดก็เหมือนกัน เขามีการป้องกัน stun นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยววาง unit อีกตัวหนึ่งนะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยววาง Plunger เลยนะครับ อ่ะ วางเลยนะ Plunger มาเลย ตัวเอกของเรานะฮะ ตอนนี้ผมสามารถเล่นโหมด hard ได้แล้วนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนก็จะได้เห็นพี่เล่นโหมด hard เป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเค โอเค ไหวนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้วางที่ฟาร์มตังเลยนะฮะ ก็คือเจ้า Santa ที วี Man นั่นเองนะ ซึ่งยังไม่ได้วางเลยนะทุกคนนะ โอเค เอาแหละ เดี๋ยวเราไปวางกันเลยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้วางที่ฟาร์มตัง Santa ที วี Man แล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันเลยนะครับทุกคนนะ โอเค อัปเกรดคิวบิดก่อน อ่า อัพแล้วนะฮะ ตอนนี้ แล้วก็ โอ้ ใช้สามร้อย อัพเลย ตัวนี้ใช้สองร้อย อัพเลยนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดที่ฟาร์มตังก่อนเลย โอเค อัพแล้วนะฮะ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ จะหลุดแล้ว ไหวไหม โอ้โห แย่ละ หลุดแน่นอน โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวฟสิบเอ็ดแล้วนะครับ ทุกคนนะ โอ้ พาราไซมาแล้ว โอ้โห ก็ต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อนเลย โอเค หลุดแน่นอน โอ้โห หลุดไปแล้ว โอ้โห อีกแล้วนะครับ พาราไซหลุด โอ้โห มาเป็นแถวเลย มาเป็นแถวเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวอัพคิวบิดเลยดีกว่า โอเค อัพโล่อีกขั้นหนึ่ง อ่า แล้วก็อัพตัวนี้ด้วย โอเค โหดขึ้นหน่อยนะฮะ โอเค เรียบร้อยฮะที่ดูดฝุ่นไม่ทันนะ ชอบหมุนตัวอยู่ได้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวาง Titan Cameraman Toxic กันเลยนะครับทุกคนนะ โอเค วางเลยนะฮะ มาแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับ คือเขาสามารถติดพิษได้นะครับ ก็คือเขาโจมตีแบบติดพิษได้นั่นเอง ซึ่งก็คือพ่นกรดนั่นแหละนะฮะ ประมาณนั้น คือพอมันติดพิษอะ เลือดมันจะลดไวแบบไวมากนะ แต่ damage จริงๆ คือใช้ เก้าพัน นั่นเองนะครับ damage ด้วยการโจมตีนะทุกคน โอเค ตอนนี้ wave ยี่สิบ แล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดคิวบิดเลยนะฮะ อัพแล้วนะทุกคน ติดพิษอยู่เนี่ย โอ้โห น่าจะไหวอยู่เหมือนกันนะ น่าจะไม่รอด โอเค ไม่รอดจริงด้วย นะ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดโล่เลยดีกว่านะครับ กลายเป็น barrier นะครับ จากโล่ก็กลายเป็น barrier นั่นเอง โอเค โอเค มาแล้วนะครับ wave อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะทุกคน โอเค โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรด Plunger เลย โอเค อัปเกรดแล้วนะฮะ โอเค อัปเกรด Plunger ตันเลยนะฮะ โอเค โหดขึ้นแล้วนะตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ skip แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็สบายแล้วนะครับ easy แล้วนะครับ ชิวๆแล้วตอนนี้ไม่ลำบากแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราอัพที่ฟาร์มตังอีกรอบนึงนะครับ โอเค อัพ อัพ อัพแล้วนะทุกคน โอ้โห โอเค เดี๋ยวอัพ Titan Cameraman Toxic เลยดีกว่านะทุกคน โอเค อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอัพอีกขั้นหนึ่งเลยนะฮะ อ่า อีกขั้นหนึ่ง โอเค โหดขึ้นหน่อยนะฮะ เดี๋ยวอัพขั้นหนึ่งเลย ใช้ เจ็ดพัน นั่นเอง อัพเลยดีกว่า โอเค โหดขึ้นหน่อยนะฮะ โอ้โห ดูดิ คือพอมันติดพิษคือมันโหดขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ โห บอกเลย พอ skip ไปเนี่ย โคตรแบบชิวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ wave ยี่สิบแปด แล้วนะฮะ โอเค จะได้ไปได้ไวนะฮะทุกคน อัปเกรดที่ฟาร์มตัง อัพ อัพ โอเคนะครับ ตอนนี้อัพที่ฟาร์มตังแล้วนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งไปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ wave สามสิบสองแล้วนะครับนะ เดี๋ยวอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งไปเลยนะทุกคน โอเค โหดขึ้นหน่อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอัพอีกขั้นหนึ่งไปเลย โอเค ตันแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห โหดขึ้นเลยนะ บอกเลย โอ้ติดพิษครับ ติดติดกรดนะครับ โอ้โห แสบร้อนเลยนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปอัพที่ฟาร์มตังกันเลยนะทุกคนนะ โอเค อัพก่อน อัพ โอเค อัพแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้นะครับ Toilet ก็แบบมาเยอะมากนะครับ ก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้า Titan Cameraman Toxic ได้เลยนะครับ บอกเลย เพราะว่าเขาสามารถติดพิษได้นั่นเองนะที่ผมบอกไปแค่นั้นแหละ ตอนนี้อยู่ที่ wave สามสิบเก้าแล้วนะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ wave สี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน โหดูดิ Toilet มาเป็นแถวขนาดนี้ ไม่สามารถทำอะไรกับเจ้า Toxic ได้เลย โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาอัพที่ฟาร์มตังให้ตันกันเลยนะครับทุกคนนะ โอเค ตันแล้วนะทุกคน เรียบร้อย ตันแล้วนะฮะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เว็บ ห้าสิบ แล้วนะครับ บอสกำลังจะมาแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับ ชนะเรียบร้อยนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ